ครับสวัสดีครับคำภิระแฟนเพจมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาเบิ่งสายดำนะครับ อ่าพ่วงต่อดั้มรถไถ ส้มหรือไถฟอร์ดนะครับ อ่าพี่น้องสายรถบรรทุกรถการเกษตรนะครับเด้อ แก่อ้อยแก่มันนะครับพ่วงตัวนี้หรือว่าดั้มตัวนี้ บรรทุกได้สี่ตันนะครับบรรทุกได้สี่ตัน อ่าบ่ต้องได้ขนลงนะครับ อ่าแก่มันจั่งซี้ก็ดั้มได้เลยนะครับดั้มได้เลยเบิ่ง
ย่างหน่อย ย่างหน่อยที่ตันย่างหลายหลายมัน
เบิ่งนะครับผมสิ ให้เบิ่งสภาพ นะครับเบิ่งรอบๆข้างนะครับ อ่าผู้ใดสนใจ อยากได้พ่วงดั้มนะครับรถไถ นะครับก็ลองโทรมาหรือว่าพิจารณาเบิ่งนะครับ
ได้แล้วโถเดิม
อ่าสำหรับท่านที่อยากเอาไปรับจ้างหรือว่าขนของเจ้าของแก่ของเจ้าของสินะครับ ก็เบิ่งนะครับผมสิให้เบิ่งรอบคันนะครับอันนี้ให้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวสิ ลงเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องสนใจ อยากให้อยากได้ อ่าพ่วงดั้มจั่งซี้โทรติดต่อมาเลยครับสิบห้ามื้อได้นะครับเด้อสิบห้ามื้อได้เลย นะครับเป็น อ่าโครงเหล็กนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งช่วงล่างนำนะครับ
เป็นช่วงล่างของ
ว่า
ของเอวเวิร์ดวาง ของอีซูเอวเวิร์ดมันช่วงล่าง
ของของอีซูเอลติ ของอีซูติตา
อีซูเอวเวิร์ดข้างล่าง
อีซูเอลหมดพะนะเจ้าของเพิ่นว่าให้เบิ่งข้างล่างนะครับอันนี้ก็สิเป็นเหล็กนะครับอ่า
ไหนไหนตัวแล้ว
เบิ่งครับ อ่านี่ครับ
นี่เจ้าที่หางจะใต้ใจบ่
พ่วงดั้มนะครับเด้อสนใจ โค้งช่วงล่างเป็นของอีซูเอลว่าท่านว่า
โอ้ยมันเป็นแหวนเนี่ย
นะครับ
เนี่ยแหวนนี่นี่นี่เนี่ย ได้โตแล้ว ไหนล่ะ
มีสายไฮโดรลิก นะครับ ราคานะครับราคาเดี๋ยว ที่บอกอีกนะครับให้เบิ่งรอบข้างๆก่อนนะครับเนาะ อ่าเป็นเหล็กหมดนะครับอือ อีซูเอลว่าซั่นเพิ่นว่า นะผมก็บ่ ถนัดปานใดนะครับอ่าก็มาถ่ายทำให้ พี่น้องเราผู้เข้ามารับชมช่องคำภิระแฟนเพจนะครับได้เบิ่ง นะครับได้พิจารณาผู้ใดมีรถไถ อยากได้พ่วงไปแก่อ้อยแก่มันครับแก่ทางการผลการเกษตรก็ ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนะครับ อ่าเสริมไม้เสริมแหนบ แหนบ บ่มีแหนบครับ อ่านี่ดำ เป็นของอีซูเอลนะครับช่วงล่างนะครับ ของอีซูเอล สั่งเฮ็ดได้นะครับเด้อ นะครับสั่งเฮ็ดสั่งทำได้สิบห้ามื้อได้นะครับสิบห้ามื้อได้ นะครับ ของอีซูครับ อีซูเอลเพิ่นว่า นะครับ สนใจ นะครับ นี่เพิ่น เฮ็ดเพิ่นทำอยู่ประ หกหมื่นห้านะครับหกหมื่นห้า นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมาตามเบอร์โทรเลยครับเด้อ โทรมาตามเบอร์โทรนะครับ นะครับดั้มพ่วงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคำพีระแฟนเพจขอ ไลฟ์ ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเพียงแค่นี้นะครับ มีบันไดขึ้นข้างนำด้วยครับได้ลืมเบิ่ง นะครับลืมบอกนะครับบันไดขึ้นข้างนำ นะครับ ความสูง
ผมเมียนะครับ
กะ
เรียกมาเด้อ
ความสูงเอ่อสูงจักสองเมตรบ่ตานี่
ฮะ
สูงสองเมตรบ่
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบนะครับ อ่า พี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่งเอาจากได้ก็โทร สอบถามเบิ่งนะครับสร้างเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะสิบห้ามื้อได้นะครับหกหมื่นห้านะครับ ที่เพิ่นตั้งไว้นะครับหกหมื่นห้า ขอบคุณหลายๆครับคำพีระแฟนเพจขอ จบลงเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ